คุณรู้หรือไม่ว่า พระพิฆเนศเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และเป็นที่รักของผู้คนนับล้านทั่วโลก มีขนมโปรดอยู่หนึ่งชนิด ขนมนี้ไม่ได้หรูหรา ไม่ได้ทำจากอัญมณีหรือทองคำ แต่เป็นเพียงขนมพื้นบ้านธรรมดา ที่ชื่อว่า โมทกะ โมทกะเป็นขนมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยรสชาติแห่งความสุข ศรัทธา และตำนานที่ลึกซึ้ง วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักขนมชนิดนี้ ทั้งเรื่องเล่า ความหมาย ศรัทธาในพิธีกรรม วิธีทำที่คุณสามารถลองทำเองได้ที่บ้าน และบทเรียนชีวิตที่ซ่อนอยู่ในทุกคำของโมทกะ โมทกะไม่ใช่เพียงของหวานธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง เชื่อมโยงกับตำนาน ความกตัญญู ศรัทธา และความสุขแท้จริง ที่น่าสนใจก็คือ เราสามารถทำโมทกะได้เองที่บ้าน ทั้งเพื่อถวายบูชาพระพิฆเนศในเทศกาลคเณชยชันตี และเพื่อแบ่งปันความสุขกับครอบครัวได้ด้วยเช่นกัน มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่ง พระแม่ปารวตีทำโมทกะด้วยพระหัตถ์และประกาศกับพระโอรสทั้งสองว่า ใครก็ตามที่แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ จะได้รับขนมนี้เป็นรางวัล พระขันธกุมารผู้หาวหาญรีบออกเดินทางรอบจักรวาล เพื่อแสดงความรู้และพลังของตน แต่พระพิฆเนศเลือกเดินรอบพระศิวะและพระแม่ปารวตีเพียงสามรอบ พร้อมเอ่ยว่า พ่อแม่คือจักรวาลทั้งหมด พระแม่ปารวตีซาบซึ้งและมอบโมทกะให้พระพิฆเนศ ตั้งแต่นั้น โมทกะจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูและปัญญา รูปร่างของโมทกะ คล้ายดอกบัวตูม แทนความบริสุทธิ์ เปลือกแป้งด้านนอก แทนความเรียบง่ายของชีวิต ไส้หวานด้านใน แทนความสุขและปัญญาที่ซ่อนอยู่ในใจ และจำนวน ยี่สิบเอ็ด ชิ้นที่ใช้ในพิธีบูชา แทนการก้าวข้ามอุปสรรค ยี่สิบเอ็ด ประการในชีวิต โมทกะมีสัมผัสนุ่มจากแป้งข้าวเหนียวด้านนอก ตัดกับความหวานหอมของมะพร้าวและน้ำตาลโตนดด้านใน บางสูตรใส่กระวานเพิ่มความหอม บางสูตร หยดน้ำผึ้งเพิ่มรสหวานสดชื่น บางภูมิภาคนิยมทอดให้กรอบ หอม มัน เข้มข้น ไม่ว่าจะทำแบบไหน ทุกคำคือรสชาติของความสุขที่เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า และนี่คือช่วงเวลาสำคัญ เราจะพาคุณลองทำโมทกะ ขนมโปรดของพระพิฆเนศกันครับ เริ่มจากการทำไส้ นำมะพร้าวขูดสดหนึ่งถ้วย ใส่ลงในกระทะอุ่น เติมน้ำตาลโตนด หรือใช้น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย ค่อยๆ กวนให้เข้ากัน กลิ่นหอมหวานจะลอยอบอวล เติมผงกระวานเล็กน้อย และน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะได้ไส้ที่หอม หวาน และเต็มไปด้วยพลัง ต่อด้วยการทำแป้ง ตั้งหม้อ เติมน้ำหนึ่งถ้วย เกลือเล็กน้อย และน้ำมันหรือเนยใสหนึ่งช้อนชา พอน้ำเดือด ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป คนจนเป็นก้อนเนียน พักให้เย็นลงเล็กน้อย แล้วนวดจนแป้งนุ่มมือ นี่คือเปลือกนุ่มๆที่จะโอบอุ้มความหวานเอาไว้ จากนั้นแบ่งแป้งเป็นก้อนเล็ก คลึงให้เป็นถ้วย ตักไส้มะพร้าวที่เตรียมไว้ใส่ตรงกลาง แล้วบีบขอบขึ้นมาเป็นจีบ คล้ายดอกบัวตูม ขั้นตอนสุดท้ายคือการนึ่ง วางโมทกะในลังถึง ทาน้ำมันบางๆกันติด นึ่งไฟกลาง สิบถึงสิบสอง นาที เมื่อเปิดฝา คุณจะเห็นโมทกะนุ่มๆ เปลือกใสเล็กน้อย หอม หวาน พร้อมเสิร์ฟ ทั้งสวยและศักดิ์สิทธิ์ ในเทศกาลคเณชยชันตี ครอบครัวชาวฮินดูจะทำโมทกะ ยี่สิบเอ็ด ชิ้น เพื่อถวายพระพิฆเนศ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น โมทกะเหล่านี้จะถูกแบ่งให้ครอบครัว เพื่อนบ้าน และผู้คนในชุมชน กลายเป็นภาพของความสุข ความเอื้อเฟื้อ และการเฉลิมฉลอง ดังนั้น โมทกะจึงไม่ใช่เพียงของหวาน แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความรัก ความกตัญญู และปัญญา ทุกคำที่ลิ้มรสคือการระลึกถึงพระพิฆเนศ ทุกการทำและการถวาย คือการเชื่อมโยงสายใยในครอบครัวและชุมชน และทุกการแบ่งปัน คือการสืบทอดศรัทธาที่งดงามจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อเราพูดถึงโมทกะ เรากำลังพูดถึงขนมเล็กๆ ที่ทั้งแสนอร่อย และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่พาเราย้อนกลับสู่ตำนานและบทเรียนชีวิตที่ไม่เคยเก่าเลย นี่คือเรื่องราวของโมทกะ ขนมเล็กๆ ที่ทั้งอร่อย และเต็มไปด้วยความหมาย ตั้งแต่ตำนานของพระพิฆเนศ ความหมายเชิงสัญลักษณ์ วิธีทำที่เรียบง่าย ไปจนถึงการเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลคเณชยชันตี ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดตำนานและศรัทธาที่จะตามมา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ